สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวน จะพาเพื่อนๆมาชมดอกคาราลิลลี่นะคะแม่ใหญ่แอ้กปลูกไว้กำลังจะออกดอกค่ะ ตอนนี้ยังออกดอกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมตื่นเต้นนะคะ เห็นดอกออกเพิ่งจะสังเกตเห็นนะคะ ปลูกไว้ได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ เป็นไม้หัว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ตักดินใส่ กระถางเลยค่ะ ได้ดินมา สี่กระถางค่ะ อันนี้เป็นหัวของ ต้นดอกคาร่าลิลลี่นะคะ เราจะใช้ปลูกเราลงกระถาง กระถางนี้ในหัวก็จะวางลงไป เนี่ย หัวที่สอง จะวางลงไป หัวที่สาม อันนี้เป็นกระถางยาว หัวที่สี่ หัวที่ห้า หัวที่หก
ทั้งหมดก็จะมีอยู่หกหัวนะคะ หกสีไม่รู้สีอะไรบ้างจำไม่ได้ เอาไว้ตอนโตแล้วออกดอกนะคะ
อันนี้ สีที่สอง ไม่รู้สีอะไรจำไม่ได้ <laughs> เอาไว้ดูตอน เขาโตแล้วนะคะ เอาดินกลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้สี่กระถาง
รดน้ำไม่ชื้นแฉะมากนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กรดน้ำสามวันหนึ่งครั้งค่ะ น้ำที่รดก็จะเป็นน้ำเปล่าธรรมดา แล้วก็จะมีใช้น้ำหมัก ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะ ผสมเจือจางเข้าไปนะคะ ก็จะเริ่มแตกกอ ออกหน่อพรึบเลยนะคะ หน่อเยอะแยะเลยนะคะ กระถางนี้นับดูได้ประมาณ ยี่สิบหน่อพอดีพอดีเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะกำลังจะออกอีกก็เยอะอยู่ข้างๆนะคะ เป็นดอกคาราลินดี้ที่ ตัดดอกได้ตลอดปีนะคะ เนี่ยเป็นหน่อที่อวบใหญ่กว่าเพื่อนเป็นหน่อหลักนะคะเนี่ย กำลังจะออกดอกเหมือนกันนะคะในนี้อมดอกเอาไว้อยู่นะคะ ต้นนี้ใบ ใบเหมือนกับอะโกมินานะ เขียวๆลายๆนะคะ เหมือนสาวน้อยปะแป้งประมาณนั่นแหละนะคะ อันนี้กำลัง กำลังจะแตกกอออกมาเรื่อยๆนะคะ เล็กๆเนี่ยใช่หมดเลยนะคะ มาดูอีกกอหนึ่งนะคะ แต่ละกอนี่คนละสีนะคะกำลังจะแตกออกตรึมเลยเนี่ย เนี่ยมีมีมีหน่อหลักขึ้นมาหน่อใหญ่อวบด้วยหนึ่งหน่อ แล้วก็มีกำลังจะแตก ยอดออกมาแตกกอออกมาเล็กๆเยอะเลยนะคะเนี่ย อ่ามาดูกอนี้ก็เหมือนกันนะคะกอนี้กำลังจะแตกออกมาเต็มไปหมดเลยถ้าเขี่ยดูนี่มีแต่หน่อเล็กๆเลยเนี่ยเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เริ่มอมดอกแล้วเข้าใจว่าเป็นสีเหลืองหรือสีขาวนี่แหละนะคะเนี่ยเนี่ยกำลังจะออกดอกนะคะ กำลังจะออกดอกแล้วก็ยังมีหน่ออยู่ข้างๆใบตามขึ้นมาอีกคาดว่าจะออกดอกมาเรื่อยๆนะคะ อ่า มาดูกอนี้นะคะ รู้สึกว่า ถ้าสังเกตดีๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสีแดง นี่ ดอกเริ่มออกแล้วนะคะ อ่ามาดูอ่ารู้สึกว่ามีศัตรูมาแล้วมีแมลงมาตอมด้วยนะคะ นี่ก็เป็นดอก เนี่ยดอกเริ่มแล้วนะคะ ดอกเริ่มเป็นสีแดงแล้วอีกไม่กี่วันรอลุ้นนะคะ รอลุ้นนะออกดอกนะคะ หน่อเยอะมากเลยมาดูกอนี้รู้สึกว่าจะโตก่อนเพื่อนนะคะ ก็อวบหน่ออวบมากเลยนะคะ เห็นมีดอกอยู่นะคะนี่ เป็นดอก ออกใหม่ๆจะยังเป็นสีเขียวพอโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูเห็นไหมคะดอกนี้ อันนี้เป็นดอก ดอกยังไม่ทันได้บานเต็มที่นะคะนี่ ดูดูเหมือนคล้ายดอกหน้าวัวนะคะ คล้ายมันดอกหน้าวัว แม่ใหญ่แอ๊กก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเคยเห็นแต่ในรูปมาเจอดอกจริงแล้ววันนี้นะคะ เนี่ยสวยงามไหมคะดอกคาราลิลลี่นะคะเนี่ยทั้งหมดนะคะก็คือ ต้นดอกคาราลิลลี่ที่แม่ใหญ่แอ๊กได้ปลูกเอาไว้นะคะ เนี่ยสวยงามไหมคะเดี๋ยวจะรออีกสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะทำ คลิปให้ดูอีกนะคะตอนออกดอกเยอะๆวันนี้ตื่นเต้นใจร้อน อยากจะเอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูหลังจากที่เคยปลูกมาแล้วนะคะ น่ะ กำลังจะออกดอกตรึมเหมือนกันนะนี่นะคะไม่แพ้กับ ต้นพืชชนิดอื่นที่แม่ใหญ่แอ๊กเคยทำคลิปไว้ให้ดูนะคะ เนี่ย เยอะเลย ก็ปลูกไว้ที่บ้านนี้แหละค่ะ อ่านะคะวันนี้ก็เอาให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ใครรักใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะใครรักใครชอบช่องแม่ใหญ่แอ๊กก็ติดตามชมไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยดอกคาราลิลลี่นะคะ พาชมดอกคาราลิลลี่วันนี้นะคะ ใครรักใครชอบช่องแม่ใหญ่แอ๊กนะคะดูแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แม่ใหญ่แอ๊กด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ เราปลูกไว้เราก็ตั้งตรงที่เหมาะๆนะคะ เนี่ยเวลาออกดอกเนี่ยตั้งตรงไหนก็สวยค่ะ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กตั้งไว้ถึงสูงหน่อยการสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะคะกระต่ายเยอะไปหน่อย เนี่ยกำลังจะออกดอก ดอกเพียบเลยนะคะ รออีกไม่กี่วัน ก็ออกดอกแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะกำลังจะบาน นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกคารารินรี่แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวน กำลังสวยงามเลยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ สวยงามมากเลยนะคะ มีแต่ดอกงามๆ ถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึก